ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Channel EP 3 นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการเรียนที่เวียดนามนะครับผม ก็คือว่า คือเราเป็นนักเรียนต่างชาติอะเนาะ แบบเราเป็นคนลาวอะ เราเป็นคนลาวที่มาศึกษาที่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ แล้วก็มันก็คือตอนแรกเริ่มอะ เราก็มาถึงเนาะ คือเราเตรียมตัวทำเอกสารอะไรพวกนี้เนี่ยสำเร็จนะฮะ แล้วก็จะมี <coughs> แล้วก็ก่อนเดินทางเนี่ย เขาก็จะมีเอกสารชุดหนึ่งนะฮะที่จะให้เรา แล้วก็อันนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่ามันต้องใช้ยังไงนะฮะ คือผมไม่ทราบนะฮะตัวเนี้ย แต่ว่าหลังจากที่เรามาเรียนที่นี่ได้ประมาณ 1 เดือนเนี่ย เขาก็จะมีการทำนามบัตรแบบนี้ให้นะ คือที่โรงเรียนเนี่ยมันก็ อันนี้เว้ย นี่คือนามบัตรของผมเว้ย ไอ้เหี้ย ตอนนั้นคือผมสั้นมากนะฮะ ผมสั้น เอาจริงๆ ก่อนที่ผมมาผมไม่รู้ คือเดิมทีอะ ผมเนี่ยมันก็ยาวอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนที่ผมจะมาเนี่ย ผมนึกว่ามันต้องตัดผมไง แล้วผมก็จะตัดออก ไอ้เชี่ย ไม่มีใครบอกไง แล้วเราก็แบบจนกลายเป็นเด็กมัธยมไปเลย ผมสั้นนะฮะ หลังจากที่เรามาถึงนะ เราก็ได้เรียนประมาณสัก คือเอาจริงๆ มาเรียนที่นี่เนี่ย เราต้องไปเกียมภาษาก่อนเว้ย เราจะเกียมภาษาประมาณ 1 ปี 1 ปีเต็มๆ นะฮะ แต่ว่าคือเรามาช้าเนี่ย เรามาทีหลังอะไรแบบนี้เนี่ย เรามาช้าก็อาจจะได้ คือมันก็อาจจะได้แบบไม่ครบ 1 ปีเต็มๆ ที่เรา อันนี้เนี่ย แต่ว่าเราจะได้เกียมภาษาในก่อนที่แบบ คือสมมติว่านะ คือเราจบ ม.7 เนี่ย เราก็จบช่วงแบบ <coughs> ปี 2024 25 ใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ย พอเวลาเรามาเรียนเนี่ย ที่จริงเราควรที่จะอยู่ปี 1 แล้ว เพราะว่าเพื่อนๆ เนี่ยก็อยู่ปี 1 กันหมดละ แต่ว่าเราต้องมาเกียมภาษาไง ใช่ เราต้องมาเกียมภาษาอะไรแบบนี้ แล้วก็เลยแบบ โอเค ก็เลยยังไม่ได้เรียนมหาลัย เราต้องไปเกียมภาษาก่อน แล้วก็จะทำให้เราอะเสียเวลาตรงนี้บ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าการเกียมภาษามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็คือการใช้ชีวิตในเวียดนามเนี่ยก็ถือว่าดีเลย ดียังไงก็คือทุกอย่างผมรู้สึกว่ามันก็โอเค เพราะว่าเราได้ออกจากคอมฟอร์ตโซนอะไรแบบนี้นะฮะ เราได้ออกจากสิ่งที่เราเคยอยู่ก่อนๆ แบบเราก็ได้พบเพื่อนใหม่ๆ อะไรแบบนี้ คนใหม่ๆ คนรู้จักใหม่ๆ คือมากมายนะฮะ แต่ว่าคือบางคนก็อาจจะไม่เข้ากับเรา เพราะว่าอะไร ก็คือว่าเรา สิ่งที่เราชอบก็คือการทำ YouTube การนำเสนอคลิปแบบนี้มาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ แล้วก็อีกอย่างคือเราก็ไม่ชอบแบบสายปาร์ตี้อะไรแบบนี้เนี่ย คือเฮฮากัน คือเราถามว่าเราเมื่อก่อนนะเราชอบไหม เอ้ย ชอบ ชอบมากนะเมื่อก่อนนะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเราเริ่มแบบรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ากูทำแบบนี้ชีวิตกูแบบในอนาคตแย่แน่ ลูกกูอะ คือกูไม่ได้เป็นห่วงตัวเองมากกว่าลูกนะ แต่กูเป็นห่วงลูกกูมากกว่า แบบนี้ คือกูมองว่าถ้าวันหนึ่งนะฮะ คือกูมีครอบครัวแล้วแบบกูไม่มีความสามารถใดๆเลยเนี่ย คือแบบไอ้เหี้ยแบบมึงกระจอกอะ มึงมาเรียนที่ต่างประเทศแล้วมึงไม่ได้อะไรกลับมาเลย แบบไม่พัฒนาครอบครัวอะไรแบบนี้ คือมึงไม่ได้อะไรกลับมา คือตัวนี้กูเสียดายเว้ย กูคิดว่าถ้ากูตั้งใจเรียนจริงๆอะ กูทำแบบทุกอย่างแบบเอาจริงเอาจังจริงๆอะ คือแล้วก็กูสนุกกับการเรียนจริงๆอะ คือชีวิตกูจะไปไกลเว้ย เพราะว่าในช่วงที่เราหนุ่มๆอะ มันคือช่วงโอกาสที่เราจะค้นหาตัวเองให้มากที่สุดนะฮะทุกคน คือกูเตือนให้พวกมึงเลยนะ ใครที่กำลังแบบคิดว่า เอ้ย จะเล่นกับชีวิตเนี่ย คือมึงรอรับกรรมไว้เลยตอนอายุ 30 อะ จริง อันนี้จริง คือมึงต้องรอรับกรรมไอตอนอายุ 30 คือสมมติว่าตอนนี้มึงสนุกใช่ไหม ร่างกายมึงแข็งแรงอะ ไม่ตั้งใจเรียนเว้ย คือกูเฮฮาสนุกสนาน กินเหล้าเมายา อะไรแบบนี้มั่วซั่วไปหมดอะ คือตอนอายุ 30 สุขภาพของมึงก็จะ คือเขาเรียกว่ามันก็จะ อันเนี้ย มันก็จะเสื่อมเว้ย มันก็จะเสื่อม แล้วก็มึงก็ไม่ค่อย อันเนี้ย คือมึงไม่มีความรู้ติดตัว แล้วตอนนั้นน่ะ ตอนอายุนั้น อายุ 30 นะ มันกดดันมากนะฮะ ทางแบบ คือชีวิตของมึงคือ แม่ง มึงต้องมาแบบมารับภาระเยอะ มึงแบบเข้าใจตรงนี้ปะ คือมึงจะกลายเป็นคนที่ต้องมารับภาระ อย่างเช่นนะ คือมึงต้องมารับภาระแบบ คือครอบครัว ความกดดันจากครอบครัว แล้วก็การถูกเปรียบเทียบจากสังคมนะว่า ไอ้เหี้ยนี่ มึงแบบอายุ 30 มึงไม่ได้มีอะไรแบบเป็นของตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันอะไรแบบเนี้ย และมันคือกูไม่ค่อยชอบแบบนั้นอะ กูรู้ดีว่าถ้าวันหนึ่งนะ กูมีครอบครัว มีครอบครัว มีลูก มีภรรยา มีคนรักที่ดี มีแฟนแบบอบอุ่นอะไรแบบนี้เนี่ย แล้วก็กูมีความรู้ กูแบบ กูเก่ง กูมีความสามารถในการแบบหาเงินอะไรแบบนี้ การทำธุรกิจอะไรต่างๆ อย่างที่กูชอบ แบบสิ่งที่กูชอบ กูอยากทำ กูก็ทำได้ แบบนี้นะฮะ มันก็ คือกูจะมีความสุขมากกว่าตอนที่ กูยังวัยรุ่น แล้วก็แบบเฮฮาอะไรแบบนี้ไปเนี่ย กูมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มอะ คืออายุ 30 แล้วกูจะใช้ชีวิตยาวนานอีก แต่ว่าในช่วงสั้นๆ ในช่วงของการศึกษา กูกลับแบบไปเล่นกับการสนุกสนานอะไรแบบนี้เนี่ย ซึ่งกูมองว่ามันไม่ค่อยโอเคเว้ยสำหรับกูอะนะ แต่ว่ากูก็ไม่ได้เหมารวมทุกคนนะเว้ยว่าต้องทำแบบกู แบบคือพวกมึง ถ้าอันไหนคือความสุขของพวกมึง มึงก็ทำตามนั้นแหละ ถ้าไม่ค่อยกังวลเรื่องอนาคตเท่าไหร่ก็ทำ คือในสิ่งที่กูกังวลเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้กูเป็นทุกข์นะเว้ย กูก็แบบสนุกกับมันอยู่เหมือนกัน แล้วก็กูก็มีความสุขว่า กูมองเห็นตัวเองในตอนนั้นว่า เออ กูมีความสุข คือกูมีความสุขมากขนาดไหนที่กูมีเงินแบบเยอะๆ แล้วก็มีแฟน มีลูกที่ดีอะไรแบบนี้ คือ และกูก็ไม่จำเป็นต้องมากดดันว่า เฮ้ย แบบกังวลเรื่องการงาน แบบคือกูจะไม่มีงานทำ หรือว่ากูจะไม่มีเงินที่มาจ่ายค่าเทอมให้ลูกอะไรแบบนี้ คือกูไม่เห็นภาพตัวเองตรงนั้นไง และคือการที่กูกังวลกับอนาคตแบบคือกูพยายามสร้างอนาคตของตัวเองเนี่ย ก็คือกูเห็นภาพตรงนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วว่ากูมีความสุขขนาดไหนที่กูไม่เลือกที่จะมีความสุขในตอนนี้ และกูไม่เลือกที่จะแบบเฮฮาอะไรแบบปาร์ตี้อะไรแบบนี้เนี่ย มันก็เลยแบบ กูก็เลยแบบเลือกที่จะ โอเค งั้นกูไม่สนุกตอนนี้ก็ได้ กูไว้สนุกตอนแบบตอนหลังมีลูกมีหลานอะไรแบบนี้เนี่ย เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรี เรามีครอบครัว เราสร้างอะ คือเราสร้างคุณค่าให้แก่สังคมอะไรแบบนี้เนี่ย เราชอบแบบนั้นนะครับ แล้วก็มุมมองของแต่ละคนมันก็อาจจะแตกต่างกันนะฮะ คือเราต้นทุนชีวิตมันก็แตกต่างบ้าง แบบนี้ต้องเข้าใจ คือบางคนเนี่ยเขาก็มีธุรกิจมีอะไรแบบมีทรัพย์สินของครอบครัวอยู่แล้ว คันถ้าแบบจะสนุกสนานแบบเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้เรามีความสุขตลอดทาง อันนี้ก็ไม่แปลกนะฮะ แต่ว่าคนที่สุดนะคือเรายังไม่มีเลยเนี่ย เราก็สนุกได้น้อยนะฮะ เพราะถ้าเราสนุกมากเหมือนเขา เราก็จะเจ๊งนะฮะ เราก็จะเสียหายในอนาคตนะครับ ก็แบบนี้นะครับผม โอเค นี่คือคำเตือนที่ผมแบบวางแผนนะฮะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ ที่จะก้าวมาถึงนะครับผม ก็คือสิ่งนี้ โอเค กู๊ดบายนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะมีชีวิตที่สดใสแล้วก็แบบที่ดีนะครับ ในการวางแผนต่างๆ